สวัสดีครับทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการเล่นกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่นะครับไม่อยากพลาดข้อแนะนำดีๆก็รบกวนกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ไว้เลยวันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของการฝึกหัดกีตาร์ของนักกีตาร์มือใหม่กับหัวข้อที่ผมจั่วหัวไว้ก็คือ เราควรจะเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะไปโชว์เพลงแรกในชีวิตเนี่ยให้กับ ใครก็ได้นะครับที่เป็นสาธารณชนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักข้างนอกเอาง่ายๆก็คือ เราเล่นครั้งแรกโดยที่ไม่ได้เล่นคนเดียวไม่ได้เล่นอยู่บ้านไงเราอยากจะออกไปโชว์เนี่ยสิ่งที่ควรจะเตรียมตัวเตรียมอย่างไรบ้างนะครับวันนี้มาให้แง่คิดสั้นๆแต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับทุกคน สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวก็คือ อย่าไปซ้อมต่อหน้าคนรู้จักต่อหน้าเพื่อนที่เรากำลังจะไปโชว์เด็ดขาดไม่ว่าเราจะสนิทสนมกับคนคนนั้นมากมายเพียงใดก็ตามเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้เดี๋ยวเพื่อนมันไม่แซวเราหรอกเพื่อนมันไม่ด่าไม่ว่ามันไม่แขวะมันไม่อะไรเราหรอกมันไม่ดูถูกเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เขาไม่ทำจริงๆ ก็ไม่ควรนะครับแล้วสิ่งที่ควรคืออะไรล่ะสิ่งที่ควรคือคุณจะต้องซ้อมเพลงเพลงนั้นให้ดีที่สุด ดีที่สุดแค่ไหนยังไงบ้างต้องทำอะไรยังไงฟังดีๆนะครับ ข้อแรกสมมุติว่าคุณจะเอาเพลงไหนสักเพลงไปเล่นอาจจะเป็นเพลงตลอดเวลาสมมุติผมยกตัวอย่างมาเป็นเพลงตลอดเวลาของ พงศิษฐ์คัมภีร์ พักสายตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน คุณจะต้องร้องเพลงนั้นให้ได้แบบชัดเป๊ะทุกระเบียบนิ้วหลับตาปุ๊บเนี่ยเนื้อลอยมาเลยนะคอร์ดลอยมาเลย ทำนองลอยมาเลยคุณต้องเช็คดูก่อนว่าคุณเสียงถึงหรือเปล่า ผมบอกเลยนะฮะสมมติว่าคุณจะเอาเพลงตลอดเวลาคุณไปลองดูก่อน ไปลองร้องให้มันจบทั้งหมดทุกท่อนทุกวรรคเลย ถ้ามันมีท่อนไหนที่เสียงมันไม่ถึงคุณก็ต้องพยายามตรงนั้นก่อนแต่ถ้ามันไม่ได้จริงเอาเพลงใหม่เถอะอย่าไปฝืนนะครับแล้วก็ร้องให้มันได้เนื้อร้องแล้วก็ทำนอง แล้วก็คอร์ด อ่า แล้วก็คอร์ดเนี่ยคุณจะต้องจับให้ได้ โดยที่มันไม่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอย่างเช่นจะเอาเพลงตลอดเวลาไปเล่นเนี่ยคอร์ดที่ง่ายๆน่าจะเป็นคอร์ด A ที่ที่ง่ายสุดในเพลง คอร์ด E แต่ F sharp minor เนี่ยน่าจะยากเพราะว่ามันทาบนิ้ว ดังนั้นไอ้คอร์ดไหนที่มันยากๆเนี่ยเอาฝึกมันก่อนเลยนะฮะลองฝึกดูโอเคถ้าคุณได้ คุณก็ไปต่อ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณจะต้องซ้อมกับตัวเองซะก่อนไม่ใช่ว่าไปหัดจับคอร์ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ไปร้องเพลงมันฝึก คนละอย่างก็จริงในตอนแรกแต่ขั้นตอนสุดท้ายคุณจะต้องเอาทุกสิ่งอย่างมารวมกัน คุณไปซ้อมร้องโอเคร้องถึงเว้ยร้องเข้าจังหวะร้องเข้าทำนองเว้ย วันต่อมาปุ๊บคุณไปซ้อมคอร์ดโอเคจับคอร์ด F sharp minor ไม่บอดเว้ยได้ ปิดท้าย final จริงๆเนี่ยคุณก็จะต้องเอา สองสาม อย่างมารวมกันทั้งหมดนะฮะแล้วผมแนะนำให้ซ้อมโดยการ ใช้สองวิธีนะครับ วิธีแรกคือ ซ้อมหน้ากระจกกระจกเงานี่แหละนะเราจะได้เห็นว่าเอ๊ะเราซ้อมออกไปเนี่ย เราอยู่แบบหน้าตาเราเป็นอย่างไรท่าทาง acting อะไรเรามันได้ไหม ตรงไหนเราเคอะเราเขินหรือว่าตรงไหนเรามั่นใจแล้วจับจุดให้ดี นะฮะถ้าเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะหงอยๆไปอย่างเงี้ยก็เอาใหม่พัฒนาตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยตรงนี้เราไม่ได้นี่หว่าเฮ้ย ตรงนี้เราทำไมถึงไปก้มเฮ้ยตรงนี้เราทำไมถึงเกร็งๆนะวิธีที่สองก็คือ เล่นโดยการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ก่อน มือถือนี่แหละนะครับโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาปุ๊บตั้งไว้ข้างหน้าแล้วก็เล่น อีกนิดนึง ตอนถ่ายคลิปมือถือพยายามโชว์หน้าเหมือนกับที่ผมผมโชว์หน้าอยู่ตอนนี้ อย่าพยายามเอาแบบนี้ อย่าไปเล่นแบบนี้นะครับ เล่นแบบนี้นานๆไปมันเป็นอะไรรู้ไหมฮะทุกคนมันจะทำให้เราเสียความมั่นใจเวลาเราต้องไปเล่นโชว์ให้ใครสักคนหนึ่งดู นะ มีผลนะครับมีผลเราจะได้รู้หน้าตาสีหน้าท่าทางแววตาอะไรยังไงเราก็ตั้ง acting เราถามว่ามันจำเป็นมันสำคัญไหม มันสำคัญนะทุกคนนะ มันสำคัญถ้าเราไปแบบหงอยๆไปแบบอะไรมันมันมันทำให้เราเองเสียความมั่นใจนะครับทุกคนแต่ถ้าเรา ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อที่จะดูเองซะก่อนนะ ดูเองนี่แหละแล้วก็มาลองดูว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงท่อนนี้คอร์ดนี้ทำไมปากแล้วมันบิดบิดเบี้ยวๆทำไมเราชอบก้มหน้าทำไมเราชอบเอียงตัวเอียงอะไรก็ว่ากันไปมันก็จะจับจุดของมันเอง ทำไมถึงต้องเรื่องมากขนาดนี้ทุกคนก็เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่คุณจะไปโชว์นะครับผม วัดจากประสบการณ์จริงๆของผมแล้วก็จากหลายๆคนตั้งแต่สมัยเรียนสมัยฝึกกีตาร์แล้วเนี่ย มันจะมีที่ห้าวเกินไปนะครับมันมันก็ไม่ดีนะถ้ามั่นใจเกินไป คือเหมือนประมาณว่ายังทำอะไรไม่เป็นเลยหรือว่ายังไม่ได้ฝึกอะไรเลยแต่เอาความมั่นใจนำหน้าก่อนผมก็ไม่สนับสนุนตรงนั้นนะฮะ ผมสนับสนุนวิธีนี้ดีกว่าที่เราคุยกันมาเนี่ยก็คือซ้อมให้มันดีที่สุด ทำไมถึงซ้อมให้มันดีที่สุดนะเพราะว่าเวลาเราไปโชว์ปุ๊บเนี่ย ถ้ามันยิ่งสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนกับคนรอบข้างที่เราโชว์ให้เขาดูเนี่ยมันจะได้พลังกลับมาเต็มที่เลยทุกคนจริงๆนะ แต่ถ้าผลกลับกันนะถ้าคุณคุณซ้อมไม่ดีเนี่ยคนก็จะแซวโอเคแหละคนที่มันแซวมันจะเป็นเพื่อนเราเราอาจจะไม่ถือสา แต่ มันแซวอย่างเดียวมันไม่พอบางคนมันพูดแบบบั่นทอนกำลังใจ บอกว่ามึงเอ้ยมึงร้องเพลงอย่างนี้แบบบางทีหมาเยี่ยวใส่สังกะสียังเพราะกว่า อันนี้ผมก็เคยได้ยินบ่อยนะโอเคเพื่อนล้อกันไม่ว่าอะไรแต่ใครมันจะอยากจะได้ยินคำเหล่านี้ล่ะ ทุกคนก็ต้องการว่าโอ้โหมึงทำไมมึงไปหาดิดมาตั้งแต่ตอนไหนวะทำไมมึง เล่นได้เก่งจังมึงเจ๋งอ่ะเออเฮ้ยทำไมมึงจับคอร์ด F sharp ไม่ได้ตั้งแต่ตอนไหนวะอะไรเงี้ยได้ยินคำชมคำอะไรมาแบบนี้มันจะทำให้เรามีพลังมีไฟ ต่อจากนั้นไปมันจะทำให้ส่งผลมาถึงเพลงต่อไปเฮ้ย อยากจะมีแรงใจจะโชว์แล้วว่าเฮ้ยเพลงแรกผ่านไปได้ดีเว้ย เอออาจจะมีคนนั้นคนนี้แอบชมอาจจะมีถ้าเป็นน้องๆหนูๆวัยเรียนอยู่เฮ้ยสาวโต๊ะแถวนั้นแอบมองเรานี่หว่าอะไรก็มันก็อยากจะสรรหาเพลงใหม่ๆมาฝึกมาเล่นเนี่ยอยากจะหาคอร์ดแปลกๆคอร์ดที่เรายังจับไม่ได้เพลงที่เรายังเล่นไม่ได้มามันก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพื่อที่จะต่อยอดมาโชว์อีกครั้งนะครับทุกคน สำหรับการสอนกีตาร์ในแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกรำคาญนะครับทำไมผมถึงไม่ดีดสักคอร์ดเลยทำไมผมถึงอะไรอย่างนี้คือการที่เราจะไป หาคนที่แบบว่าควรจะเอานิ้วนั้นแก่เล่นโน้ตนั้นโน้ตนี่สอนเพลงนั้นเพลงนี้บางทีมันก็เยอะเกินไปแล้วนะทุกคนแต่ไอ้อะไรที่มันฟังแล้วมันมีกำลังใจเนี่ยมันเป็นบทเรียนทางจิตวิทยาเนี่ยผมว่ามันก็สำคัญ คนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขนาดนักมวยเนี่ยเขายังต้องฝึกจิตวิทยาไง ทั้งที่เราอาจจะมองว่า ตอนต่อยกันก็เอาหมัดต่อยกันนี่ไม่ได้เอาปากไปต่อยกันไม่ได้เอาความคิดไปต่อยกันมันไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นหลักจิตวิทยาที่มันจะพัฒนามันจะดึงพลังดึงความเข้มแข็งดึงความพยายามของเรานี่ออกมาได้ตรงนี้มันก็ถือว่าจำเป็นในการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน โดยเฉพาะการเล่นกีตาร์ด้วยนะครับทุกคนโอเคฮะนี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากหวังว่าเพลงแรกสำหรับใครก็ตามที่เอาไปโชว์คน รอบข้างเอาไปโชว์สาธารณชนเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้พลังอันยิ่งใหญ่ได้คำชื่นชมกลับมานะครับ